อีกสองร้อยเมตร กลับรถ อรัญประเทศสะแก
ฟังไม่ออกตีลี ตีลีฟังไม่ออก
โอ้ย
รถ
ฉันก็พูดไม่ชัดเหมือนคุณนั่นแหละ <laughs> เออดี
กลับรถ
ตีลีคุณเคย ขี่รถลุยน้ำไหม
อืม
ไม่รู้ว่าจะตอบไงดี
ฉันรู้สึกปวดหัวกับคุณแล้ว
ก็กินน้ำปวดหัวติ
ถามมันนี้มันเคยกิน เค เอฟ ซี ไหม
คุณเคยกินเคฟซีไหม คุณเคยเป็น เป็น คนก่อตั้งตึกสูงไหม
พอแล้ว
คุณไม่
ถามมันหน่อยมันติดโควิดไหม
คุณคุณรู้ไหมว่าฉันชื่ออะไร
ไปถึงไหนแล้วโควิด มันไอ้
อืม ก็ตอบมาดิ
หมายเลขสามศูนย์
จะรู้ด้วยเหรอ
อีกห้ากิโลเมตรเดินทางต่อไปบนถนนหมายเลขสาม
ผมจะไปรู้กับคุณ
เอาตอบไหม
ศูนย์สี่อีกหนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
อืม
ตีลี
บอกว่าสิริติดโควิดไหมข้อสองถาม
ตีลี ติดโควิด ติดโควิดไหม
แค่นี้ก็ทำคลิปได้แล้วด้วยโอ้
เป็นคำถามที่น่าสนใจ คุณ คุณเคย คุณรู้ไหมว่าแม่ของฉันชื่ออะไร ก็ตอบมาติดตอบมาเลย
เริ่มโมโหสิริแล้ว
จะฆ่า
สิริรู้ไหม ว่าฉันชื่ออะไร
จะรู้